พีพีดอนก็ จะมีที่พักโรงแรมที่พัก ร้านอาหารทุกทุกอย่างนะคะนกกระทอด มีพวกเซเว่นมี เอ่อคือมีสาธารณูปโภคเหมือนบน เกาะทุกอย่างนะคะ แต่ราคาอาจจะสูงก็ได้นะคะ ไม่รู้เหมือนกันเนาะอันนี้คือมาเที่ยวเป็น เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ แวะทานมื้อเที่ยงที่นี่นะคะ ผู้คนเยอะแยะนะคะ ฝนเริ่มลงเม็ด ก็จะเป็น นี่ค่ะ เรือนะคะที่พีพีดอนเนาะ มีเหมือนข้างบนทุกอย่างนะคะ ที่ไกด์บอกว่ามีเซเว่นมีอะไรทุกอย่างนะคะ อาหารการกินมีหมดแต่ราคาก็อาจจะต่างกันนะนะคะก็สถานที่ท่องเที่ยวเนาะเกาะก็จะเดินมาถึงใช่ไหมคะ ในพี่จุ๊บมา เป็นทริปนะคะ one day trip เนาะ แวะที่เที่ยวเจ็ดที่ พาชมว่า พีพีดอนนะคะ สวยงามขนาดไหนนะคะ ให้ชมกันเลย สวยงามมากหาดทราย ขาวนะคะ เรือเยอะมากนักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะให้ชม คนนอนอาบแดดก็เยอะนะคะ กระบี่ค่ะ เกาะพีพี พีพีดอน นะคะ